สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ สินค้าเข้านะคะ เป็นผลงานของช่างเจี๊ยบนครปฐมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงานศูนย์เล็งค่ะ body นะคะเป็นงานไม้ชิงชันนะคะ ทรง sniper แล้วก็ทรง มือสอดค่ะ เข้ามาทั้งสองทรงเลยนะคะ ตัวนี้เป็นทรงกีตานะคะ จับขวานะคะ ลักษณะของเนื้อไม้นะคะ อันนี้นะคะ นี่ถ้าให้ดูใกล้ๆนะคะ วิบวับมาก คือในส่วนของการทำสีนะคะ เหมือน คือช่างใส่ glitter เข้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีความวิบวับอยู่ในนั้น คืออันนี้ต้องสัมผัสกับแสงนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ดีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ งานศูนย์เล็งค่ะ มีศูนย์เล็งหน้าหลังนะคะ ปีก 50 เซนนะคะ อลูมิเนียมวิบวับมากเลย ผลงานของช่างเจี๊ยบนครปฐมนะคะ ตัวนี้นะคะรวมส่งนะคะ แล้วก็เก็บปลายทางนะคะ อยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ สิ่งที่จะแถมไปด้วยนะคะ ลูกดอกค่ะ ล็อกบนนะคะ 5 ดอกค่ะ ยาง 2 คู่กระสวยสาย PE นะคะ มีแว่นเลนส์โพลาไรซ์นะคะ ใส่ออกหมายนะคะทำให้การมองได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเสื้อนะคะของร้านแถมไปด้วย 1 ตัวค่ะ รวมส่งและเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ไม่ต้องรอนานนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลย สินค้าพร้อมส่งค่ะ นี่ปีกอลูมิเนียมนะ ไม่ใช่สแตนเลส วิบวับมากสวยค่ะ สนใจนะคะ โทรหรือ ID Line นะคะ 0867604679 นะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ไม่ต้องรอนานนะจ๊ะ เก็บปลายทางค่ะ จ่ายเงินหน้าบ้านนะคะ ของแถมจัดหนักจัดแน่นจัดพึบเลยค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ ในช่องคอมเมนต์นะคะ แม่ค้าไม่ได้ตอบนะคะ สนใจสินค้าทักข้อความมานะคะ จะเป็นในเฟซในเพจในไลน์นะคะ ทักข้อความมานะจ๊ะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ